มีคนขอเข้ามาเยอะมากเลยในการทำเมนูอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอารถบักโครเมียมนะครับผมคันนี้ของผมนะครับผมเดี๋ยวเราเอาฟอยล์มาวางแล้วเดี๋ยวเราก็จะย่างเนื้อบนท่อกันเลยดีกว่า ว่ามันจะสุกแล้วสามารถกินได้หรือเปล่านะครับผม
โอ้โห เอ เอส เอ็ม อาร์
ตอนนี้นะครับเรากำลัง ย่างเนื้อบนคอท่อนะครับ เฮ้ย เฮ้ยอร่อยอร่อยเหมือนทอดหมูกระทะเลยอะได้กิจการใหม่แล้วขยายสาขาไดโวไดโวหมูกระทะก็เป็นแบบเหมือนประมาณคอนเซ็ปต์ว่าเราส่งท่อกับเครื่องยนต์ให้ลูกค้า กราบสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมNoiDaivoอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กันที่ร้าน Daivo Racing Shop ลาดพร้าววังหินสามสิบสี่นะครับผมวันนี้นะครับเราจะทำเมนูอาหารนะครับผมซึ่งซึ่ง สุดยอดมากๆเลยนะครับผมวันนี้มีคนขอเข้ามาเยอะมากเลยในการทำเมนูอาหารนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอารถบักโครเมียมนะครับผมคันนี้ของผมนะครับผมก็เดี๋ยวจะถอดบังไอ้นี่ออกนะครับบังท่อออกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาฟอยล์มาวางแล้วก็ดูดกันไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยวเราเอาฟอยล์มาวางแล้วเดี๋ยวเราก็จะย่างเนื้อบนท่อกันเลยดีกว่าว่ามันจะสุกแล้วสามารถกินได้หรือเปล่านะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราให้บีเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาถอดหน่อยดิช่างประจำไดโวนะครับมาแล้วโอ้โหถือท่อมาด้วย
ใช่ใช่ถือท่อมา
โอ้อันนี้ท่อรุ่นอะไรครับเนี่ย
เอ่อ X-Max ครับผม โดยเฉพาะนี่หูเฉพาะรุ่นเลยเนี่ย
อ๋อ โอ้โห หูยึดแข็งแรงนะรุ่นนี้
แข็งแรงแข็งแรงมากเลยแข็งแรงมาก
ตัวนี้ชื่อรุ่นว่าอะไรอ่ะ
Daivo เอช พี
โอ้โหวัสดุทำจาก pure carbon แท้ปะเนี่ย
คาร์บอนแท้เลยนี่เป็นสีไทเทเนียม
โอ้โห นี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับผม
แล้วมันได้แต่ปลายด้วยป่ะหรือมันได้คอด้วย
ได้คอเลยได้ทั้งคอเลย
เฮ้ยคอเป็นไงมาดูดิ
คอนี่เลยนี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้เลย
เฮ้ยทำไมมันเบาขนาดเนี้ย
อ๋อวัสดุไทเทเนียม
โอ้โห
ไทเทเนียมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โยนได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ครับ Daivo Racing Shop นะครับผมสำหรับ X-Max นะครับ สองพันห้าร้อย บาทเฮ้ยไปเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาถอดท่อบักโครเมียมหน่อยสิบักโครเมียมมีคนขอเข้ามาเยอะเลยให้พี่นอยทำอาหารซึ่งผมทำไม่เป็นสองเลยอยากให้มีบักโครเมียมเข้ามาในฉากนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ นี่แหละคิดไอเดียออกเดี๋ยวเราบีทำเลยเดี๋ยวเราเอาไขน็อตให้หมดเลยน็อตตัวนี้น็อตตัวนี้น็อตตัวนี้น็อตนี่นี่นี่ถอดให้หมดเลยแล้วก็ทิ้งแม่งไปเลยคันนี้แล้วก็ถอดบังเขาเรียกอะไร
ทำทำเลย ตัวบางท่อเฉยๆไม่ให้มัน
อันนี้มาจากอินเดียเลยเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอไม่ขายถั่วแล้ว
ใช่ ไม่ขายไม่ขายบังอย่างเดียว
อ๋อ วัตถุดิบของเราวันนี้นะฮะผมรู้ไหมว่าอะไรกาย
เนื้อแน่นอน
วันนี้จะเอาจะเอาเอาเอา basic basic ก่อนนะฮะถ้าใครอยากจะให้พี่นอยลองอะไรทำเมนูอะไรสำหรับท่อแล้วเราจะลองกินกันเลยดูนะครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลองติดตามชมแล้วใครมีข้อคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าอยากให้ทำเมนูอะไรชื่อเมนูอะไรแล้วก็ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะกันนะครับก็เดี๋ยวเราตอนนี้เราถอดท่อเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปที่ที่เราซื้อไว้ประมาณ สองพัน กว่าล้านนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปสถานที่กันเลยดีกว่าครับกับเมนูอาหารที่เราเตรียมไว้ก็คือวันนี้ก็เป็นสเต็กเนื้อ วี เอส ท่อแล้วกันนะครับ มาวัตถุดิบเราตอนนี้ครบแล้วครับสถานที่ที่เราซื้อไว้ตรงนี้ก็นี่ครับเป็นป้ายโฆษณาใหญ่มากเลยขึ้นเลย Daivo ตัวใหญ่ๆเลยตรงนี้
ผมไม่กระดาษ
ตอนนี้เราถึงสถานที่แล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราเริ่มทำการห่อฟอยล์ก่อนเลยดีกว่า ก็สำหรับใครนะครับที่อยากหาเงินออนไลน์นะครับผมมีช่องช่องหนึ่งมาแนะนำนะครับซึ่งเขาสอนเทคนิคการหาตังออนไลน์ดีมากเลยนะครับชื่อช่องว่า Tan Official นะครับผมก็ไลฟ์สไตล์ของเขาคือโคตรเท่เลยใช้ชีวิตสบายมากเลยในการหาเงินออนไลน์นะครับถ้าใครที่สนใจหาเงินออนไลน์ก็สามารถไปติดตามช่องพี่เขาได้นะครับผมแล้วเขาก็มีเงินรางวัลให้หนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทสำหรับผู้ที่ไปติดตามนะครับผมก็ใครที่สนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมเราไปดูไลฟ์สไตล์ของเขาเลยดีกว่าว่าไลฟ์สไตล์ของเขามันชิลสบายขนาดไหนนะครับผมไป นี่ครับไลฟ์สไตล์ของพี่ Tan Official นะครับผมเขาเป็นผู้ชายที่ได้เที่ยวรอบโลกนะครับใช้ชีวิตอย่างอิสระ แล้วก็หารายได้จากทางออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับผมโอ้โหนี่ครับไลฟ์สไตล์ของเขาคือสบายมากอิสระมากๆอยากทำอะไรก็ได้ทำนะครับอยากไปที่ไหนก็ไปได้นะครับผมก็ถ้าใครสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับก็ไปติดตามช่องพี่ Tan Official ได้เลยนะครับผม แล้วตอนนี้เขามีแจกเงินรางวัลด้วยครับหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์สำหรับผู้ที่ไปติดตามช่องพี่เขานะครับผมอย่าลืมไปติดตามที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม มาพร้อมก็วัตถุดิบแรกของเราแกะมาเลยเนื้ออันนี้ A อะไรบ้างนะ
เอสิบ
โห เอ สิบ เหรอเมื่อกี้ไม่โม้ เอ หก แม่งเอา เอ สิบ เลย ตะโกตะเกียบมีไหมมาครับน้องๆเดี๋ยวเราจะเริ่มชิ้นแรกเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมึงสตาร์ทก่อนดิ
เออวะ เออเนี่ยมือเอามือเออเออนั่นแหละเออเออนั่นแหละกูยังไม่ได้บิดกุญแจเลยเอา
ไม่ได้มีกุญแจ
หนึ่งสอง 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 เออหนึ่งสองเออหนึ่งสองหนึ่งเออเออ เออ
มาผมสำหรับชิ้นแรกของเราทายดิว่ามันจะสุกแล้วกินได้ป่ะ
กินได้กินได้
ไม่ได้ แต่ยังไงก็ต้องกินอยู่ดี มาครับชิ้นแรกของเรา เห็ดนี่ใกล้สุกแล้วนะบี
ฮะ
ลองชิมดิ
ใกล้สุกแล้วเหรอ
เออ
โอ้โห
ลองชิมดิ
เอาไปปลูกต่อได้เลยนะมันจะงอกในท้องกูไหมเนี่ย อืม
เป็นไง
โคตรจืดเลย
ชอบเล่นเครื่องเหรอเราชอบเล่นเครื่องเหรอ
มันร้อนจังวะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพังแล้ววันนี้เราต้องทำให้สุกให้ได้ครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มติดฟอยล์เว้ยมันเริ่มติดฟอยล์เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฝั่งนี้เริ่มได้ดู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 ตรงนี้เริ่มได้เริ่มได้
เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาแล้วมึงเอานิ้วไปเขี่ยทำไมเนี่ยเขาจะกินอยู่ ไอบีพี่หน่อยว่ากินได้แน่เลยว่ะตรงเนี้ยร้อนแบบปะทุปะทะปะทุเดือดมากเลยดูดิโอ้ยดูจะสุกแล้วบี
โอ้ยอิ่มว่ะ กินข้าวไป
อิ่มอะไรยังไม่ได้อีเลย
ผมกินข้าวไปแปดมื้อแล้ววันเนี้ย
โอ้โหบีกินให้ท่านผู้ชมดูไปเขาหาว่ากินไม่ได้นี่ขาดไม่ได้เลย
ไป
ไม่ออกเลย
โอ้
อืมกินให้ท่านผู้ชมดูอย่าเขาไม่ไม่เชื่อว่าเราเอาของกินมาเล่น
ตีมันนี่ตีมันนี่มา
เดี๋ยวเขาคิดว่าเราเอาของกินมาเล่น มันต้องอย่างนั้นอืมเป็นไงครับ
อร่อยมากเลยครับผมอร่อยติดปากแล้วเนี่ย
ที่จริงแล้วมันกินไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอย่าไปกินนะครับอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ
เอ้า
อันนี้มันคือการแสดงนะครับที่จริงแล้วผมเอาหมูที่ทำสุกแล้วมาให้เขากินนะครับผม
เหรอตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ เอส เอ็ม อาร์
ตอนนี้นะครับเรากำลัง ย่างเนื้อบนคอท่อนะครับ นี่นี่จะทำ
ตรงนี้ควันขึ้น
โอ้ยตรงนี้ควันขึ้นแล้วนะครับผมตอนนี้ก็นี่ครับฟังเสียงนะครับ โอ้สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยครับ สุดยอดไปเลยครับ เอากลับก่อนครับ
กลับไม่ได้ครับ
ตอนนี้เรากลับนะครับ เรากลับมาที่คอท่อนะครับ ตอนนี้ก็กำลังใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวคุณเดี๋ยวจะได้กินแล้วนะครับ
ไกล ตีได้เนาะ
น้องๆครับโอ้โหดูเดือดเหมือนกระทะเลยครับน้องๆดู โอ้โหดูน่ากินนะ
เฮ้ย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  เอาเยอะ เอาเยอะเอาเยอะ
ขาตั้งไม่มีความมั่นคงเลย ตั้งใหม่ตั้งใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบไม่ได้แดกไรบีโอ้ยเกือบได้ทำใหม่แล้ว
ตั้งตั้งแต่ตากล้องตากล้องใหม่มานี่เรายัง
เฮ้ยตากล้องยังไม่ได้กินได้ไงวะโอ้
เรายังไม่ได้เลี้ยง เอ อ
สไปซ์สไลเดอร์พ่อบ้านใจกล้า
เดี๋ยว โอ้แกล้งจริงจังเลย
เออดีครับน้อง
ไม่อะไรเลย
ถือว่าเป็นเกียรตินะเว้ยถ้ากินไม่กินก็น่าเกลียดนะเว้ย
นี่คือถ้าไม่กินคือน่าเกลียดเลยใช่ไหมฮะ
น่าเกลียดดิโหต้องไล่ออกอะครับ
โอ้ตายแล้ว เดี๋ยว
ยังมีคนอยากทำตำแหน่งนี้อีกเยอะนะครับผมผมบอกเลย
เดี๋ยว พักก่อน
ถ้าคุณทำแค่นี้ไม่ได้คุณอยู่ในแก๊งเราไม่ได้นะครับ
ต้องกินใช่ไหมครับ
ต้องกินครับ
มาครับ
โอ้คิดถึงเธอ นอนละเมอภาพเธออยู่ในฝัน
เป็นไงครับน้องๆ
อร่อยครับ
เป็นไงฝีมือเชฟหน่อยอร่อยปะ
อร่อยครับ
โอเคพอดีเลยพี่ เอฟ ซี ใช่ปะพี่ เอฟ ซี ใช่ปะโอ้ยต้องกินต้องกิน
เอฟ ซี ครับ ต้องกินด้วย
ไปมาจังหวะนี้กินก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าชิ้นร่วมสาบานครับพี่สาบานว่าจะไม่มี อี พี ต่อไป
Three hours later.
เฮ้ยน้องไปหาผักปรุงแต่งโรยหน้าหน่อยเร็วแบบอาหารเราดูมีสีสันหน่อยนี่นะต้องจัดจัดหน้าให้แบบดีๆหน่อยเออ
นี่อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เฮ้ยมันต้องเป็นแบบ gimmick
เฮ้ย
gimmick เล็กๆพอเออดอกหญ้าอย่างงี้อันนี้มึงจะเอาไปถวายพระหรือไง
ตองลองไหมไปตองลอง
เออเออเอาไว้ต้องมานี่เราก็เป็นแบบธรรมชาตินะครับน้องๆกินอยู่กันแบบง่ายๆนะครับกินข้างถนนเนี่ยดูริมข้างถนนตรงนี้ผมซื้อไว้หมดเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้นี่ เป็นไง ดูแบบมีอะไรขึ้นมาหน่อยไหม
โอ้คิดถึงเธอ นอนละเมอ
น้องๆตอนนี้เราพร้อมที่จะกินกันแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับอยากให้ผมทำเมนูอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับเห็ดไปไปมาๆเห็ดก็สุกว่ะที่ขาดไปไม่ได้เลยคือซอส อ่ะกวดน้ำแต่แต่ตัวเร็วหยัดดาวอะไรครั
อ่า
บครับมึงจะกวดน้ำให้ใครเนี่ยมาครับน้องๆขาดไม่ได้คือซอสหม่าล่านะครับผมผมจะชิมเป็นคนสุดท้ายแล้วกัน
โอ้โต
<laughs> เชฟบีให้เชฟบีเป็นคนปรุงแต่งเอง
ฮะใครฮะเอฟซีอะครับผม
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละมานี่เลยเอาขอแบบกินแล้วแบบฟินนะถึงมันจะไม่อร่อยแต่ก็ต้องฟินเพราะว่าคนดูเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อไงว่ามันอร่อย ฟันเป็นแมงด้วย
โอ้คิดถึงเธอ นอนละเมอภาพ
มาต่อไปคนที่สองก็เป็นน้องชายผมเองนะครับน้องๆนี่มันก็ต้องมีอย่างนี้ด้วยครับน้องๆนี่มี topping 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 ฮะเขาเรียกท็อปปิ้งนะก็ไปติดตามช่องน้องพี่นอยได้นะครับน้องนายนะครับผมไม่มีคลิปอะไรลงเลย ไม่มีเลยไปติดตามไว้ก่อนเดี๋ยวคลิปจะลงเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีก็แต่ติดตามไว้ก่อนนะครับ
โอ้คิดถึงเธอ นอนละเมอภาพเธออยู่ในฝัน โอ้
สกายกายต้องมีใบตองใช่ไหมมันต้องมีใบตองมาด้วยนิดนึง
เดี๋ยว กินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
หรือว่าจะเอาดอกกระถิน
เอาดอกกระถินยังดีกว่า
โอเคดอกก็ดอกอ่ะน้องๆ หน้ามึงเหมือนคนหื่นอ่ะไม่ได้เหมือนคนกินแล้วอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะใหญ่มันก็ต้องจัดของพี่อยู่แล้วน้องๆสรุปแล้วมันกินได้ใช่ไหม เอ้ย ไม่แย่นะ เฮ้ยอร่อยอร่อยเหมือนทอดหมูกระทะเลยอะได้กิจการใหม่แล้วขยายสาขาไดโวไดโวหมูกระทะก็เป็นแบบเหมือนประมาณคอนเซ็ปต์ว่าเราส่งท่อกับเครื่องยนต์ให้ลูกค้า แล้วเราก็ใส่ฟอยล์มาให้แล้วก็ให้ลูกค้าเบิ้ลเบิ้ลอยากได้สุกประมาณไหนก็เบิ้ลเอา
ตามติดก็เติมน้ำมันเติมน้ำมันเอา
เออ อะไร ผ่านไป เก็บไม่ดีเลยนะไม่ต้องไปตองอย่าให้เหลือเลยนะกูนี่กินน้ำสำลักอยู่เมื่อกี้รีบปิดคลิปดีกว่าเอาน้องๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ผมทำเมนูอะไรนะผมทำไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ผมอาจน่าจะทำได้นะครับแต่ว่าสรุปแล้วเมนูนี้อร่อยนะกินเหมือนคนปกติเลยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวก็ต้องไปโรงพยาบาลอะไรแป๊บหนึ่งนะครับน้องๆอยากให้พี่น้อยทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะถึงหนึ่งล้าน sub แล้วนะครับตอนนี้ หกแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า ก็อีกหนึ่งคนแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปแล้วครับสวัสดีครับ เราย่างใส่ท่อเหมือนเดิม
เชียวท่อเหมือนเดิมด้วย
เครื่องยนต์พังหมดแล้ว
ยังเหลืออยู่อีกอะตี
กินโชว์ไป
มันยังไม่สุกเลยนะ
กินนี้กินโชว์
ซอสตรงนี้น่าจะอร่อยแล้วพี่บีลองดิปากเลย
ปากเลยเหรอ อืม
พอแล้วครับน้องๆอ่ะตอนนี้เราก็ทำการเก็บกวาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับไป
ก็ได้แต่คิดนึกถึงระพลนาอยากจูบเธอจังเลยอกเอ๋ยไม่กันระยาจะรูปไรเธอมันหมอนวดเทวราชดาราจะกอดตัวเธอละหอกขึ้นฟ้าเมฆาจะไป